เอาล่ะเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้มันก็สิเฮ็ดไอ้น้ำตกหมู มีเนื้อหมู ตับงัวจักหน่อย พริกกระเทียมสับ แล้วก็ไอ้ผักเคียงนะพี่น้องเอ้ยนี่ก็สิมีหัวหอมใหญ่หอมแดง ไอ้ผักชีผักสะระแหน่ แล้วก็ ไอ้ต้นหอมเออส่ำนี้ละส่วนผสมก็ได้มาเบิ่งขั้นตอนการเฮ็ดเลยพี่น้อง นี่ตั้งกระทะร้อนๆใส่น้ำมันพี่น้องเอ้ย นี่ แล้วก็ หัวกระเทียมกระเทียมสับเข้าไปโลด ซั่นตั่วมาเนี่ยเข้าไปให้มันเบิด นี่ ขั่วๆหน่อย พอกระเทิดพี่น้อง แล้วค่อยใส่เนื้อหมูกับนั่นเข้าไปเลย กระเทียมเพิ่นก็ได้ <laughs> สับเป็นตอนขลูไปเด้อ อืม อืมพอละ สับก็สับพอ นั่นเนาะก็ได้ <laughs> เอาก็ได้ แล้วก็ใส่เนื้อหมูไปเลย ไม่ค่อยสุกพี่น้อง นี่ เขาก็เฮ็ดเป็นค่อนโคโลเคเนาะ ผัดให้มันสุกจักหน่อยก่อนพี่น้อง นี่พอสุกแล้วเขาก็จะมาปรุงมาเนี่ยพี่น้องเอ้ย ใกล้ละปรุงไปน้ำ ก็ใส่น้ำตาลจักหน่อยบ่ใส่ก็บ่เป็นหยัง ขอใส่เลยหน่อยหนึ่ง แล้วก็ผงชูรส พอ รสดีพอกระเทาะ น้ำปลา พอ พอก่อนยามันเค็มพี่น้องเอ้ยเค็มแล้วออกก็ยากออกยาก แล้วก็อีหยังนะอันนี้ก็ น้ำบักนาวพี่น้อง อืม พอ เนาะปรุงแล้วมันเป็นน้ำขลุงเองได้ว่ะ อืม แล้วก็ข้าวคั่วบัดเนี้ยใส่แล้วข้าวคั่วผู้ขาก็ได้ นี่ข้าวคั่ว ส่วนว่าใส่หลายก็หอม พริกผงใส่หน่อยอีก หน่อยพอ จบบาดเนี่ย คนคนคนเข้ากันพี่น้อง พอมันสุกพอไอ้เนื้อหมูเขามันใกล้สุกแล้วเขาก็ใส่อันผักเขาเข้าไปเลย หอมแต่ว่ามันจะได้สีก็จะได้สด สีสันสดใส ถ้าผัดโดนๆเนี่ยผักมันสิอันแหละบ่เป็นตาแซ่บพี่น้อง เดี๋ยว นี่เขาก็ซิมมึงมาเนี่ย อืม อืม แซ่บแซ่บ ปรุงแซ่บอยู่ ไหนซิมคำหนึ่งสิ พอ พอแล้ว ไม่จำเป็นโอ้ย ปลดมือข่อยขึ้นมาเปะเปะเปะแท้สู บ่ขาดบ่เกินเลยพี่น้องเลย มาเนี่ย ผัดให้มันหวดหน้ามันหวดเลยพี่น้อง แซ่บๆหวดจนน้อย ก็ใส่ผักผสมสมสม เข้าไปอีกทีนึงเพราะว่าถ้าผักใส่ไป มันสิมีน้ำในผักมันมาเป็นผสมผสานอีกบัดเนี่ย ถ้าผัดจนน้ำมันหวดพอละพี่น้อง อ้าวบัดเดี๋ยวเขาก็ใส่ผักเข้าไปเลย นะผักสะระแหน่ทั้งนั้นเลยนะ เขียวๆพุ่นนะ มันใส่อะไรแท้สัว นี่ เงื้อบาดเนี่ย พี่น้องเอ้ยเป็นแต่แซ่บบ่ นี่ น้ำตกเขาว่า อืมเนี่ย นู่นนะพี่น้องมาเด้อมาเด้อแซ่บๆน้ำกันพี่น้องเอ้ย น้ำตกหมูใส่ตับงัว คุณนะ เป็นตาแซ่บบ่ อืมเสร็จแล้วพี่น้องเอ้ย เอ้ยเจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง ไปกิน ข้าวก่อนมึงดู มาเด้อมาเด้อ